เก้า อาหารในธรรมชาติที่มีโพรไบโอติกสูง ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพนะคะ ในคนที่นิยมกินโพรไบโอติกเสริมเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย รู้หรือไม่คะว่าในอาหารธรรมชาติก็มีโพรไบโอติกเหมือนกัน เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่า เก้า อาหารในธรรมชาติที่มีโพรไบโอติกสูงมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะนั่นก็คือในโยเกิร์ตค่ะ ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าในโยเกิร์ตก็จะมีพวกแบคทีเรียที่ดีอยู่นะคะ หรือที่เราก็จะคุ้นหูกันว่าเป็นแลคโตบาซิลัสนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในโยเกิร์ตเองก็อาจจะมีแบคทีเรียที่ดีสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ และที่ควรที่จะดูในฉลากผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือควรที่จะเป็นจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ หรือในบางยี่ห้อก็อาจจะเขียนว่า microactive อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งก็หมายความว่าในโยเกิร์ตนั้นมีแบคทีเรียที่มีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นพวกแลคโตบาซิลัสหรือบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ก็จะมีผลในเรื่องของการช่วยการย่อยช่วยปรับสมดุลของลำไส้ลดอาการท้องผูกค่ะ อาหารอย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือนมเปรี้ยวค่ะ ก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับในโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งในนมเปรี้ยวนะคะ ก็ควรที่จะเลือกโพรไบโอติกที่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ เหมือนกับในโยเกิร์ตเลยนะคะ โดยเฉพาะดูในรูปแบบของที่เป็นพาสเจอไรส์นะคะ ก็จะเป็นแบคทีเรียที่มีชีวิตอยู่ เพราะว่าโดยปกติพาสเจอไรส์ก็จะมีการผ่านอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนะคะ แล้วก็มีการเก็บไว้ในที่เย็นค่ะ ก็คือต้องเข้าตู้เย็นไว้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นพวกจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะยังเป็นจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่ในส่วนที่สำคัญของการเลือกผลิตภัณฑ์ของนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีโรคประจำตัวหรือคนที่จำเป็นต้องจำกัดพวกน้ำตาลนะ อาจจะต้องดูข้างฉลากผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะว่าในนมเปรี้ยวหรือว่าในโยเกิร์ตนั้นมีปริมาณน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าคนที่ต้องควบคุมน้ำตาลก็แนะนำว่าให้ทานเป็นพวกที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดหรือว่าเป็นรสธรรมชาติค่ะ อย่างที่สามนั่นก็คือกิมจิค่ะ ซึ่งก็เป็นผักดองของเกาหลีใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าในกระบวนการหมักต่างๆ ก็จะทำให้เกิดพวกจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียขึ้นมานะคะ ซึ่งก็พบว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีหรือว่าเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกที่จำเป็นกับร่างกายนั่นเองค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องของการช่วยการขับถ่ายช่วยการย่อยนะคะ เกี่ยวกับทางเดินอาหารค่ะอย่างที่สี่ก็คือดาร์กช็อกโกแลตค่ะ นอกเหนือจากจะมีจุลินทรีย์ที่ดีกับร่างกายแล้วนะคะ ก็ยังมีไขมันต่ำแล้ว แล้วก็มีปริมาณน้ำตาลต่ำด้วยค่ะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะ ก็พบว่าในคนที่ทานดาร์กช็อกโกแลตบ่อยๆนะคะ พบว่ามีจุลินทรีย์ที่เป็นโทษต่อร่างกายลดน้อยลงมากเลยค่ะ เช่นพวกคอสติเดียมพวกนี้เป็นต้นนะคะ อย่างที่ห้านะคะนั่นก็คือพวกน้ำส้มสายชูหมักค่ะ อย่างที่ถืออยู่ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลนะคะ เนื่องจากว่าในกระบวนการหมักนั้นทำให้เกิดจุลินทรีย์อย่างที่รู้กันนะคะ และในการที่จะได้มาซึ่งน้ำส้มสายชูหมักนั้นก็จะไม่ได้ผ่านความร้อนใดๆ หรือว่าไม่ได้ผ่านการกรองใดๆนะคะ ดังนั้นพวกโพรไบโอติกที่เกิดขึ้นก็จะยังคงอยู่ในผลิตภัณฑ์ค่ะ อย่างที่หกนะคะนั่นก็คือ nutto หรือว่าถั่วเน่าของญี่ปุ่นค่ะการที่ได้มาซึ่ง nutto นั้นนะคะ ก็คือการเอาถั่วไปหมักค่ะ เมื่อเกิดการหมักดองนะคะ ก็เกิดจุลินทรีย์ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังพบว่าในคนที่กิน nutto เป็นประจำ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดกระดูกพรุนด้วยค่ะต่อมานะคะ ก็ยังคงเป็นอาหารของญี่ปุ่นอยู่นะคะ นั่นก็คือซุปมิโซะหรือที่เรียกว่าซุปเต้าเจี้ยวค่ะ ดังนั้นส่วนผสมของซุปนี้ก็คือทำมาจากเต้าเจี้ยว หรือว่าการนำถั่วไปหมักนั่นเองค่ะ ก็จะเกิดจุลินทรีย์ที่ดีหรือโพรไบโอติกขึ้นมา ข้อแปดนะคะ ก็คือเทมเป้นะคะ หรือว่าถั่วหมักของอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งก็เกิดจากกระบวนการหมักนำเอาถั่วเหลืองถั่วแดงมาหมักกับเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีโปรตีนสูงด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือชาหมักหรือที่เรียกว่าชาหมักคอมบูชาค่ะ ซึ่งทำมาจากการนำเอาชาเขียวหรือว่าชาดำไปหมักกับพวกหัวเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็พวกยีสต์น้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้เกิดชาขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ดีด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เก้า อาหารที่มีโปรไบโอติกสูงหรือมีจุลินทรีย์ที่ดีนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ ในอาหารอื่นๆก็อาจจะมีโปรไบโอติกสูงเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้ยกตัวอย่างมาในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของโปรไบโอติกต้องการที่จะทานเสริมก็ทานจากอาหารเหล่านี้ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น ไลน์ แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้งสองช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ แอทบัณฑิตฟิสิโอ แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ